สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะทาโร่วันนี้ชวนทุกคนนะมาไขใจนะคนที่คุณอาจจะกำลังนึกถึงอยู่คิดถึงอยู่นะที่อาจจะเพิ่งไปเจอกันมานะเพิ่งไปเดทกันมาเพิ่งไปทำความรู้จักกันมา อยากรู้ว่าความรู้สึกของเขาหลังจากที่ได้เจอกันได้พบหน้ากันได้นั่งคุยกันวันนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้าง วันนี้เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3กองด้วยกันนะคะ เอาเป็นกองที่1กองที่2และกองที่3โอเค กองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3เอาล่ะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นนะคะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึก สบายใจ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะทำต่อไปเลยกดพอสไว้ก่อนนะคะ หากคุณรู้สึกตั้งมั่นแล้วหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งเคลื่อนมาอยู่ที่หว่างคิ้วนะ หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่3ออกไปนะส่งกระแสจิตออกมาขออัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยหลังจากที่ได้เจอกันได้พบหน้ากันแล้วเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้างเนาะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะตั้งมั่นเป็นสมาธินะหากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยตั้งมั่นเท่าไหร่กดพอสและทำต่อเนื่องไปเลยค่ะ หากคุณรู้สึกโอเคแล้วนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ใครที่ยังสับสนนะ เลือกไม่ถูกเลยนะเลือกไม่ถูกเลยนะ <laughs> ฟังคำทำนายมากกว่า1กองไปเลยใครที่เด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้นะใครยังเลือกไม่ได้กดพอสไว้ก่อนนะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายการเริ่มต้นจากกองที่1ตามที่กองที่2และสุดท้ายกองที่3ขอดูพลังงานหน่อยนะคะว่า หลังจากที่ได้พบกันอัปเดตความรู้สึกของเขาหน่อยที่มีต่อคุณหลังจากที่ได้เจอกันได้พบกันอาจจะไปเดทกันมาได้เจอกันมานัดเจอกันมาหรือบังเอิญได้นั่งคุยกันอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยดูเหมือนเขาอยากจะเจอกับคุณอีกครั้ง อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย หลังจากที่ไปเจอกันมาดูเหมือนกับว่ามันไม่พอ เขาอยากจะเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะเจอกันอีก อยากจะนั่งคุยกันอีก อยากจะมีเวลากันมากกว่านี้อีกขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ โอ้โห ดูเหมือนไม่พอจริงๆสำหรับการเจอกันในครั้งนั้น หรือการเดทกัน หรือการได้พบเจอกันที่ผ่านมา ดูเหมือนเขาอยากเจอคุณอีกนะ อยากเจอคุณอีก อยากพบกันอีกนะ แล้วดูเหมือนเขาอยากช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ นะ อยากช่วยเหลือ หรืออยาก support อยาก take care อยากดูแล อยากเอาใจใส่คุณค่ะ ดูเหมือนเขาอยากจะทำอะไรดีๆ เพื่อคุณมากขึ้นกว่าที่เขาทำอยู่นะ ดูเหมือนอยากจะ service นะ อยากจะบริการ อยากจะเอาอกเอาใจคุณมากกว่านี้ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักทีนะ ดูเหมือนเขาอยากเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากมีเวลาเจอกันมากกว่านี้อีกหน่อยอ่ะ อยากทำอะไรที่ดีกับคุณมากกว่านี้ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ บางคนนะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัว เจอกันแบบบังเอิญก็ได้ หรือช่วงเวลาที่ได้เจอกันอ่ะมันน้อยมาก มันปุบปับมาก มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าที่เจอกันในวันนั้นอ่ะ มันยังรู้สึกไม่เพียงพอกับการได้พบกัน ได้เจอกัน ได้คุยกัน หรือได้มีเวลาดีๆต่อกันเลยอ่ะนะ เขาก็เลยรู้สึกอยากเจอคุณอีก อยากหาโอกาส หาเวลา หาช่องทางที่จะได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะดูเหมือนเขาอยากจะดูแลคุณมากกว่านี้ อยากจะ take care คุณมากกว่านี้ อยากจะแสดงออกนะ ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยมากกว่านี้ค่ะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาอยากเจอคุณอีกมากๆเลย ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ มันเหมือนมันไม่พอ มันโหยหา มันคิดถึง มันห่วงหา มันอาทรนะ มันอยากจะ พบอีก อยากเจอกันอีก อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณมากกว่านี้อีก และเร็วๆนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะนัดกับคุณอีกหรือหาทางมาเจอกับคุณอีกอย่างแน่นอนจ้ะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ มาดูกองที่2กันบ้างจ้ะนะว่าเขานะหลังจากที่ได้ไปเจอกันพบกันจะโดยบังเอิญหรือนัดหมายหรือเดทกันอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไรใบที่1มาค่ะอุ๊ย รู้สึกดีนะเจอกันครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยเขาอยากจะดูแลทนุถนอมคุณเหลือเกินเอ้ยขอดูพลังงานมันประทับใจอ่ะประทับใจ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้โหย take care ดูแลเอาใจใส่กันดีมากเลยนะขอดูพลังงานสุดท้ายหน่อยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไร เฮ้ยเจอกันครั้งล่าสุดต้องบอกเลยประทับใจความรู้สึกของเขาคือประทับใจในตัวคุณมากๆเลยนะต่างฝ่ายต่างประทับใจกันและกันนะเจอกันครั้งล่าสุดต้องบอกเลยมีแต่ความประทับใจดูเหมือนดูแล take care เอาใจใส่กันดีมากนะ มีความแบบว่าเข้าอกเข้าใจใส่ใจ detail กันเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆนะมันทำให้รู้สึกว่าเจอกันครั้งนี้ประทับใจจังเลยเว้ยเฮ้ยนะ ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาหลังจากที่ได้เจอกันเป็นความประทับใจมากๆขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยจะได้มาสนุกอะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ ประทับใจคิดถึงนึกถึงอยากเจออีกนะมีความคิดถึงนึกถึงคนึงหานะเป็นไปได้เหลือเกินว่าหลังจากเจอกันเขาก็ติดต่อกลับมาหรือหาช่องทางติดต่อหาคุณอีกใช่ไหมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยหลังจากที่เจอกันนะมันทำให้ เขาคิดถึงคุณมากขึ้น มันทำให้เขาคลั่งรักคุณหนักขึ้นมันทำให้เขารู้สึกนึกถึงคุณตลอดเวลาโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเจอกันครั้งนี้นะทำให้หัวใจเขาว้าวุ่นเลยทีเนี้ยนะประทับใจมากรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากอยากเจออีกอยากคุยอีกอยากไปไหนมาไหนด้วยกันอีก หาโอกาสหาช่องทางหาเวลาแล้วตอนนี้นะจัด calendar จัดคิวกันใหม่แล้วทีนี้นะ book ไว้แล้วนะว่าอยากจะเจอคุณเมื่อไหร่อย่างไรหาคิวหาช่องทางแล้วนะเพราะหลังจากที่ได้เจอกันครั้งล่าสุดต้องบอกเลยประทับใจเหลือเกิน อยากจะเจออีกคิดถึงนึกถึงนะอยากจะมีเวลาให้กันมากกว่านี้นะเพอๆเขาแอบส่องคุณด้วยหลังจากเจอกันเขาแอบส่องความรู้สึกของคุณด้วยว่าคุณรู้สึกอย่างไรอย่างหลังจากที่ได้เจอกัน คุณโพสต์อะไรมาคุณทำอะไรมาที่เป็นการสื่อสารถึงเขาหลังจากที่ได้เจอกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ใครแล้วนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะมาถึงกองสุดท้ายกันบ้างค่ะเนาะมาดูพลังงานกันดีกว่าว่าหลังจากที่เจอกันหลังจากที่คุยกันหลังจากที่นัดเดทกันหรือบังเอิญเจอกันเนี่ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไรใบที่หนึ่งมาค่ะ โอ้โห โอ้เมื่อมีไฟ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 ลุกขึ้นแกงกล้านะ <laughs> ใบที่สองอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิอุ้ยคิดถึงอ่ะคิดถึงเธอแทบใจจะขาดแล้วอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าหลังจากที่เจอกันรู้สึกอย่างไรอุ้ยมัน happy นะมัน joy นะมัน joy นะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้นะลิงโลดลิงโลดลิงโลดอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะว่าความรู้สึกของเขามันเป็นอย่างไรโปรดส่งใครมารักฉันเทนะดูเหมือนกับว่าเจอกันครั้งนี้รู้สึกอยากจะ อวยอยากจะขอพรโชคชะตาฟ้าดินให้ลิขิตได้เจอกันนะดูจากพลังงานตรงนี้โอ๊ย happy happy มาก happy มาก เฮ้ยหลังจากที่ได้เจอกันครั้งนั้นต้องบอกเลยนะคะคุณทำให้เขารู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรกดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมันลิงโลดมัน enjoy มัน joy มากนะมัน happy มันมีความสุขมันลิงโลดมากมันทำให้เขารู้สึกดีมากๆหัวใจพองโต กลับไปก็นอนฝันกลับไปก็คิดถึงกลับไปก็โหยหากลับไปก็ต้องบอกเลยว่าขอพรฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้เจอกันให้ได้รักกันให้ได้สมหวังในรักครั้งนี้โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะหลังจากที่ได้เจอกันความรู้สึกมันดีเหลือเกิน ความรู้สึกมันดีเหลือเกินนะเขารู้สึก happy มีความสุขหัวใจพองโตหัวใจพองฟู <laughs> มีโอกาสว่าอยากอยู่ใกล้ๆเธอนะมีโอกาสว่าเขาความรู้สึกของเขาคือมันเก็บไปนอนฝันเก็บไปคิดถึงอะนะ แล้วก็ต้องบอกเลยเนี่ยมีโอกาสว่าเขาเอาดวงคุณไปดูด้วยหรือมีการไหว้พระนะไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะขอให้ได้ครองรักกันขอให้ความรักสมหวังอะไรทำนองนี้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย happy มากๆที่ได้เจอกันในครั้งนี้ความรู้สึกของเขามันทำให้หัวใจเขาพองโตมากๆรู้สึกดีมากๆ happy มากๆแล้วมีโอกาสว่าเขาจะเก็บคุณไปนอนฝันไปคิดถึงอยู่ตลอดเวลาหลังจากที่ได้เจอกันแน่นอนเลย ใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานนะคะตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย